ก่อนการเปิดตัว Nissan Navara ใหม่โฉมปี สองพันยี่สิบสี่ ในเมืองไทย วันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ เราไปดูความเคลื่อนไหวในต่างประเทศกันก่อนนะครับ ล่าสุดนิสสันออสเตรเลีย ชิงเปิดตัวรุ่นพิเศษ Black Edition ซึ่งมีการเสริมลุคคมเข้มมากขึ้น และเสริมอุปกรณ์ตกแต่งใหม่หลายจุด ในจำนวนจำกัดเพียง สี่ร้อย คันเท่านั้น กับราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งล้านสี่แสน บาท Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า รุ่น Black Edition ในออสเตรเลีย จะใช้พื้นฐานมาจากตัวถัง Double Cab สี่คูณสี่ เกรด เอส ที นำมาเสริมความดุดันด้วยสติกเกอร์รอบคัน พร้อมโลโก้ Black Edition กระจกมองข้างและมือจับประตูสีดำ ล้ออัลลอยจะเป็นลายเดิม สิบเจ็ด นิ้ว นำมาพ่นสีดำเงาใหม่ รัดด้วยยาง all terrain จากโยโกฮาม่าจิโอแลนดา และ roll bar เหล็กกระบะท้าย ส่วนนอกนั้นยังเป็นดีไซน์เดิมอยู่นะครับ รวมไปถึงภายในห้องโดยสารดีไซน์เดิม นอกจากนี้ยังมีแพ็กเกจอุปกรณ์เสริมจาก เอช เอช พี ซึ่งเป็นบริษัทท้องถิ่นในออสเตรเลีย ตัวเลือกนี้จะต้องเพิ่มเงิน ห้าร้อย เหรียญ จะได้แผ่นปิดกระบะ roller lid คุมการเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นปุ่มบริเวณขอบกระบะ หรือสั่งการผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ทั้งยังสามารถล็อกไฟฟ้า รวมถึงล็อกฝาท้ายไปในตัวด้วยนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ของเวอร์ชันดังกล่าว จะเป็นดีเซลเทอร์โบคู่ ขนาด สองจุดสาม ลิตร ให้กำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด ขับเคลื่อนสี่ล้อ ในออสเตรเลียช่วงล่างด้านหลังจะเป็นคอยล์สปริง ความสามารถในการลากจูง สามจุดห้า ตัน ทางด้านราคาในการจำหน่าย เริ่มต้น ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญ คิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ซึ่งแพงขึ้นจากรุ่น เอส ที ปกติ ห้าพัน เหรียญ หรือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สี คือสีขาวและดำ ส่วนสีเทาและสีเงิน เพิ่มเงินอีก หนึ่งหมื่นหกพัน บาท โดยจะเริ่มส่งมอบในเดือนกันยายนนี้ ซึ่งในช่วงเดือนก่อน คู่แข่งอย่าง Ford Ranger ในออสเตรเลีย ก็มีการเปิดตัว Black Edition เช่นกันนะครับ แน่นอนว่าตกแต่งโทนสีดำรอบคัน และเสริม roll bar เหล็กสีดำ ถือว่าฟัดเหวี่ยงกันโดยตรงเลยนะครับ ซึ่งมีราคาประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทเช่นกัน